เนี่ยเราก็พร้อมเต็มที่ครับ จริงตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมาวันวาเลนไทน์เนี่ยก็ได้มีการซักซ้อมแล้ว ก็คือให้จดแจ้งสมรสเท่าเทียมมาแล้ว ตอนนั้นยังจดทะเบียนไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายยังไม่ผ่าน ก็ให้จดแจ้งไว้ก่อน ก็มีมาทั้งหมด 164 คู่นะครับที่จดแจ้งทะเบียนสมรสแล้ว ก็ถ้าสมมุติว่ากฎหมายผ่านทุกอย่างพร้อมเนี่ยคาดว่าประมาณตุลาเห็นทีม เห็นได้ข่าวมานะครับ ถ้าพร้อมเนี่ย164 คู่เนี่ยก็มาจดทะเบียนสมรส จะได้ทุกอย่างตามกฎหมายได้เลย
ก็คือตอนนี้มีการประกาศในราชกิจจาไปแล้วถูกไหมครับในเรื่องของร่างนี้
ครับ ก็เข้าใจว่ามันจะมีกฎหมายพรบก่อน ซึ่งผ่านวาระ3มาแล้วเนี่ยก็ประกาศได้แล้ว แต่ว่าตัวกฎหมายลูกที่จะสอดคล้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิต่างๆของคู่สมรสเนี่ย เข้าใจว่ามันมีอีกประมาณ30 กฎหมายเลยมั้งที่เกี่ยวข้อง เรื่องของทะเบียนเรื่องของคำนำหน้าเรื่องของอะไรเห็นว่ามีอีกหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าในมิติที่เกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยเราก็พร้อมมากๆที่จะสนับสนุนเรื่องนี้
ก็คือในแง่ของกทมเนี่ยสำหรับเรื่องของการจดทะเบียนสมรสตอนนี้คือพร้อมเต็มที่ถูกไหมครับ
พร้อมเต็มที่ฮะ ก็มีจดอย่างที่บอกฮะ มีคนจดแจ้งมาแล้ว ถ้าประกาศเมื่อไหร่เราก็ประโคมข่าวได้เลยครับ
ก็คือรอรัฐบาลประกาศเรื่องของกฎหมายลูกให้เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คะ
ไปต่อ
ถ้าลองขอนอกประเด็นสมรสเท่าเทียมเพิ่มเติม
ครับ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะที่เคยคุยกันไว้เรื่องของการยุบโรงเรียนที่กระทรวงเขาจะยุบโรงเรียนขนาดเล็กแต่ในส่วนของกทมเองเนี่ยเรามีแนวทางในการดูแลโรงเรียนขนาดเล็กยังไงคะ
อ๋อ คือตอนนี้ให้วิเคราะห์โรงเรียนที่ต่ำกว่า100ครับ ก็มี 98 โรงเรียนที่ มีเด็กจำนวนน้อยลง แต่ว่าสิ่งที่ค้นพบก็คือว่า ในบางโรงเรียนเนี่ยมีความจำเป็นในแง่ของการเดินทาง และโรงเรียนเล็กส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามวัดตามชุมชนที่ พูดง่ายว่าเด็กสามารถเดินเข้าถึงได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้พูดเรื่องขนาดโรงเรียน จริงๆแล้ว concern หลักคือเรื่องคุณภาพการศึกษา จริงๆแล้วการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบ หนึ่งในรูปแบบที่จะทำได้คือการยุบแล้วก็ไปรวมกับ โรงเรียนที่มีคุณภาพมากกว่าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราอาจจะเอาเทคโนโลยีเราอาจจะเอาเรื่องของการช่วยเหลือครูเนี่ยเข้ามาสอนได้ ซึ่งตอนนี้ก็พิจารณาว่าโรงเรียนไหนที่อาจจะไปควบรวมได้ หรือว่าโรงเรียนไหนเนี่ย มีเรื่องของการเดินทางที่ลำบากเนี่ยเราอาจจะเอาเรื่องเทคโนโลยีเรื่องต่างๆเข้าไปครับ ก็เดี๋ยวคณะทำงานทำงานเสร็จก็อาจจะมีการ มาชี้แจงอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าทางกทมไม่มีแนวคิดที่จะยุบโรงเรียนขนาดเล็กใช่ไหมคะ
คือไม่ได้มีตั้งเป้าว่าจะยุบ แต่ว่าเป็นเรื่องของคุณภาพการศึกษามากกว่า คือถ้าคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเล็กยังดีเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องยุบ แต่ถ้าคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเล็กมีปัญหาครูขาดหนังสือเงินไม่ทรัพยากรต่างๆมันไม่พอมันไม่เหมือนโรงเรียนใหญ่ที่จะมีจำนวนมากกว่าอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องยุบอย่างเงี้ยก็แต่ว่าอย่างที่เรียนนะก็คือไม่ได้มีธงว่าจะยุบแต่ว่าเป็นเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่ถ้าดีเราก็โอเค
ค่ะตอนนี้การเงินอุดหนุนในโรงเรียนนะคะทั้งเรื่องค่าอาหารกลางวันเนี่ยเรามีอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ ต่อมื้อ
ก็ปกติรัฐบาลก็จะอุดหนุนมาเพิ่งปรับเป็นขั้นบันไดมานะครับแต่ก่อนก็จะให้25 บาทแต่ตอนนี้ก็ ในโรงเรียนเล็กเนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็นสัดส่วนถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ36 บาทมั้งครับทั้งหมดก็จะเป็นการเติมเงินจากรัฐ แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือเงินต่อหัวในการจัดการเรียนการสอนอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดโรงเรียนต่างๆก็มีประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็ใครที่เข้า sandbox ก็คือพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยก็จะมีรายหัวให้เพิ่มอีกเพราะว่ามีการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ อันนี้เราก็ได้มาประมาณ600 ถึง 800 กว่าบาทต่อหัวนะครับก็โดยรวมเนี่ย คิดว่าเงินสนับสนุนเนี่ยก็เป็นเพียงพื้นฐาน ที่สำนักการศึกษาก็จะมีการจัด พวก สื่อหรือว่าการสอบมาตรฐานอย่างที่เพิ่งทำมาก็คือ CEFR ก็คือเรื่องภาษาอังกฤษ จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้ว่า baseline ของ ภาษาอังกฤษของเด็กกรุงเทพเราเป็นอย่างไรนะครับก็ ต้องบอกว่าน่า ก็ เดี๋ยวคงมาเล่าให้ฟังครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับ
เพราะว่าที่สอบไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่สอบนักเรียนแต่เป็นการสอบครูด้วย
ใช่เราสอบครูมา500 คนครับแล้วก็สอบเด็กเนี่ย29,000 28,000ก็คือเกือบ 100% ของเด็กป.6 ทั้งหมด
อืม
นั้นต้องบอกว่าถ้าป.6 ทั้งหมด baseline เป็นอย่างไรเนี่ย ท่านผู้ว่าก็ให้แนวว่าเนี่ยทุกปีต้องดีขึ้นก็พอเรารู้ baseline เราถึงจะรู้ว่าเราจะพัฒนาอะไรแต่ถ้าเราไม่รู้ baseline เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาอะไร
อืม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวคงเอามาวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวคงมีการแถลงข่าว เรื่องของการศึกษาเพราะว่าท่านผู้ว่าก็เน้นย้ำครับว่าการศึกษาการสาธารณสุขสองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพครับ
ตอนนี้บุคลากรครูที่เราขาดอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านวิชาอะไรบ้างอะ
คือจริงๆเนี่ยมันมีขาดทุกปีแต่ว่าที่ขาดโดยประจำเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการศึกษาพิเศษแล้วก็เรื่องของ แนะแนวครับปีนี้น่าจะเป็นประวัติการณ์ที่เราเปิดรับกรอบอัตราของครูแนะแนวเนี่ยเยอะที่สุดเลย นะครับ ไม่เคยเปิดเป็นร้อยคนขนาดนี้ แล้วก็การศึกษาพิเศษเนี่ยเราใช้วิธีการเปิดรับแบบนี้มานานแล้วแล้วก็ไม่เคยที่จะได้ครบนะครับก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นทางก็คือการพัฒนาครูเลย ตอนนี้เราก็จับมือกับทางม.นวมินทร์ก็จะทำหลักสูตรพิเศษขึ้นมานะครับโดยที่เป็นหลักสูตรป.บัณฑิตก็คือ2 ปี
อืม
เรียน2 ปีก็จะได้ปริญญาโทแล้วก็สามารถที่มาบรรจุเป็นครูกทมได้
อ๋อ
อันนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มมา
ค่ะหมายถึงว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้จบวุฒิครูมาถ้าจะมาเรียนปบัณฑิตก็คือสามารถเรียนได้
เรียนได้แล้วก็จะเข้าสู่การเป็นครูได้กระบวนการต่างๆได้แล้วก็อีกอันนึงคือครูปฐมวัยอันนี้ก็มีการเปิดด้วย
กระบวนการ ค่ะ อืม
ก็ของ ที่ทำนวมินทร์ก็จะมีเนี่ยฮะการศึกษาพิเศษ ครูปฐมวัยครับส่วนครูแนะแนวเนี่ยตอนนี้เราขอใช้วิธีการเปิดรับเพิ่มขึ้นก่อน แล้วถ้าได้มาเติมเนี่ยเราก็อาจจะจบแต่ถ้าไม่เติมถ้าไม่จบก็ต้องไปเริ่มที่พัฒนาใหม่เหมือนกันเหมือนกับ2อันที่บอก
ครูพิเศษนี่หมายถึงว่าครูที่สอนเด็กพิเศษหรือว่าเป็น
ใช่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 
อ๋อ
คือตอนนี้มีปัญหาใหญ่ครับก็คือเรื่อง เด็กต่างชาติ
อืม
ก็เพราะว่าเราเปิดหลังโควิดเนี่ยก็จะมีแรงงานมาอยู่ในกรุงเทพเยอะก็จะมีเรื่องครูต่างชาติอันนี้ก็ คิดว่าเป็นอีกปัญหาที่กำลังดูว่าเราต้องช่วยเหลืออย่างไร
หมายถึงเด็กที่อยู่นอกระบบหมายเด็กเด็กที่เป็นเด็กต่างด้าว
เด็กต่างด้าวพูดง่ายๆครับ
ที่เราดูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อีกเรื่องนิดนึงได้ไหมอ่ะเรื่องครูพิเศษอะค่ะเห็นว่าทางสำนักศึกษาก็มีอบรมครูผู้ช่วยไปบ้างแล้วอันนี้มันสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
เลยครับ ช่วยได้ครับจริงๆสำนักศึกษามี ยุทธศาสตร์เรื่องของทำให้ครูทุกคนเป็นครูการศึกษาพิเศษแล้วก็ทาง มันมี สิ่งที่จะเป็น incentive ให้ครูก็คือถ้าใครผ่านการอบรมเนี่ยจะได้เงินเพิ่มอีก 2,500 บาทนะซึ่งครูทุกคนก็ willing ที่จะเข้าอยู่แล้วแหละพอเข้ามาเนี่ยมันทำให้ครูเนี่ยมีเขาเรียกว่าความเข้าใจเรื่องการศึกษาพิเศษมากขึ้น อันนี้ก็อบรมไปหลายร้อยคนครับก็คิดว่าเป็นผลดีแต่ที่ผมบอกว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเติมครูที่ตรงสายเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย workload ของครูกลายเป็นว่ามากขึ้นครูได้เงินเยอะก็จริงแต่ว่าถ้า workload มากเนี่ยมันก็จะไปเขาเรียกว่าไปกินส่วนอื่นที่เขาควรจะทำได้ดีเนี่ยก็ต้องมากินเรื่องนี้อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆก็ไม่ควร ก็เป็นการสำหรับผมเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่ว่าไม่ใช่การแก้ระยะยาวครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ ขอบคุณนะครับ